ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
บ้าน
ที่บ้านนะป้าพาไปดูนะครับบ้านที่เชียงใหม่
ป้าไม่ใส่รองเท้า บ้านเชียงใหม่
บ้านใครก็ไม่รู้นะ นี่ทางเดินเข้ามีจักรยานด้วยนะครับ นี่ เราอยู่ริมน้ำนะครับอ่ะขึ้นไปดูก่อน เด็กพาขึ้นไปดูนะครับ
เอวเลย
อันนี้ที่ห้องเก็บของครับ ขอขึ้นบันไดมานะครับ เป็นไง
ว้าวที่ย่างมา
โอ้โห ถอดรองเท้า โอเค มีชุดย่างบาร์บีคิวอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวคืนนี้เรากินบาร์บีคิวกันนะครับ เดี๋ยวทำบาร์บีคิวกินกันตรงนี้ โอเค พาดูต่อเลย มีที่ไหนครับ เป็นยังไง โอเค เรามีครัว มีครัวตรงนี้ใช่ไหม นี่ครับ
แล้วก็มีโต๊ะทาน
นี่แล้วก็ชุด
ใช่
ทานข้าวนะครับ
มีที่นั่งด้วย
โอเค ตรงนี้เป็น
ก็ มีทีวีดูทีวี
ที่นั่งดูทีวีสบายเลย
พี่ฟิล์ม
โอเค พาไปดูในห้องนอนหน่อยเร็ว พี่พาไปดูห้องนอนหน่อยเร็ว
ห้อง
ห้องนอนเล็กก่อนอ่ะห้องนอนเล็กห้องพี่ออม
นี่ไงค่ะ
นะครับ นี่ห้องนอนเด็กๆนะครับ
อันนี้ห้องนอนปะอันนี้ที่นอนปะ
ป้า พาดูห้องนอนนี้ด้วย
ที่สอง
ห้องนอนที่สองนะครับ
นี่แต่งแสด
ห้องป้าห้องแม่นะฮะนี่
ง มีโคมไฟด้วย
มีที่นั่งระเบียงอย่างนี้ด้วยนะครับ
ห้องน้ำใหญ่ไปดูโคมไฟดิครับ
โอเค พาไปดูห้องน้ำใหญ่นะครับ
ไปดูจริง นี่เลย
นี่ วิวดีด้วย โอเค พาไปดูข้างนอกหน่อยเร็ว
ไม่อยากเพิ่งดูห้องน้ำเล็ก
เอาไม่ต้องไปดูห้องน้ำข้างนอกเลย นี่พาไปดูวิวนี้เปิดตรงนี้ เปิดประตูนี้เลยลูก เดินผ่านทางนี้ไปเลย
ห้องน้ำข้างนอกไหนอะ
พาไปดูวิวข้างนอกวิว
วิว
พี่ฟิล์มล็อกให้ด้วยนะ
ดูกัน
โอเค นี่ครับด้านนอกเราระเบียงด้านนอกนะครับ นี่เป็นที่นั่งได้แบบนี้
ใช่
นะครับใบไม้เยอะหน่อยโอเค พาไปดูตรงนู้นด้วยพี่ออม นี่มีเบาะอันนี้ด้วยเนาะ
ใช่
มีเบาะวงพระจันทร์แบบนี้ด้วยโอ้โหชน <laughs> โอเคทีนี้เราจะพาไปดูวิวนะครับ
โอ้ย ชน
เนี่ยเด็กๆยืนข้างบนเลย ร้อนไหม ตอนเราถ่ายนี่ก็ประมาณ 11 โมงนะฮะ นี่ครับก็คือ
โอ้โห
เป็นทะเลสาบ นี่นะครับมองไปก็เป็นวิวเขาแบบนี้เลย
เห็นเขาด้วย
นะครับ นะระเบียงบ้านก็แบบนี้นะครับ คืนนี้เราก็จะอยู่ กินกันตรงนี้แหละนะครับ
อยู่ไปสอง
อ้าวเด็กๆบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย พี่ฟิล์มขอกินขนม